ไป
อ๋อมีตะกร้าผลไม้ไปให้สัตว์ด้วย
กลัวเหรอเราโอ้มีม้าแคระด้วย
อาเชว่ามาเที่ยวสวนสัตว์นะคะ
เราไปให้อาหาร น้องไปให้อาหารไหม นี่ไงนี่ให้อาหารนะ มันกินไหม
เอาให้เอาไปปั๊มกินเหรอ
อัปปาก้า
เชว่าเอาปากกามาแล้ว
ให้อาหารมาไป
เอาให้อาหารมาด้วยเหรอ
อ๋อมันขี่ไม่ได้อ๋อน้องอยากยืนดู
เอออยากอยู่อยากดู
อะไรสูงกว่ากัน
ลองขี่ดูซิ
เดี๋ยวค่อยไปขี่เที่ยวหน้า ได้อีกตัวนึงเอาไปให้ไป
เชว่าเห็นเต่าซูกาต้าไหมคะ เนี่ยค่ะ เข้ามาดูไหมคะมาคุณแม่พามาดู ป้าเชว่าอยากดูเต่าซูกาต้า
เอาให้ตับ
น่ารักจังพี่บ้อม พี่บ้อมระวังนะคะ
โอ้จิกจิกจิก หนูเนี่ย ถ้าน้องไม่ชอบเหรอ
เชว่าชอบไหมลูก ข้างในมีสัตว์เยอะแยะเลยนะ น้ำพุค่ะ เชว่านี่ไงห่านเชว่า
ให้อาหารไหม
น่ะ
ให้อาหาร
มีอะไรนะ
ไม่เจอกัน เดี๋ยวมาเอาน้องก่อนห่านมันชอบ
เนี่ย อุ้ยจิงโจ้น่ารักจังเลยเชว่าอย่าไปใกล้เขานะลูก โยนให้ลูกโยนเอาให้นะ
เอาไปให้จิงโจ้ กลัวจิกโลกเดี๋ยวเราจะไปดูกวางดูกวาง
มีปลาคาร์ฟด้วย อันนี้หมูป่า
มีฟางใช่
เชื่อว่านี่ไงเขาร้องยังไงลูก แบ
ต้องให้ฟาง
เฮ้ย เชื่อว่าพอแล้วลูก
อันนี้ไม่ชอบ อันนี้ชอบคน
เชื่อว่ามาค่ะ กวางไม่กินลูก กวางอิ่มแล้ว <laughs> มาตัวนี้นี่ตัวนี้กินอยู่ลูก
สมมติว่าเรามีที่เป็นไม้ๆได้อะเราปล่อยอิสระเดินเลย
ใช่ เอาอาหารมาแล้ว
กินไม่ได้หรอก
น้องเชไปดูอัลปาก้าไปลูกป่ะ เหมือนที่อยู่บ้านเรา ใช่ว่า rabbit คืออะไร
ให้พัดลมพัดตาดีเดี๋ยวนี่ไงพัดลมพัดตาดีอยู่นี่
ใช่ ใช่ว่านี่คือ rabbit คืออะไรคะ
เอา นี่ตรงนี้ก็ปุ๊บ
อันนี้ก็มีอุ้ยใช่ว่าจะไปดูแมวเหมียวเหรอ
เอา ตรงนี้ก็ได้
ดูนี้ก็ได้ นี่ใช่ว่ามาดูตรงนี้ใกล้ๆนี่คุณแม่พามาดู ใช่ว่า rabbit คือ กระต่าย ชอบไหมคะ
บ้า
มีกี่ตัวคะ How many rabbits?
4 5 6 7 8
โอเค 8 9 10
เขาอยู่ในกรงบ้าน
เขาอยู่ในกรงในบ้านเขา
แมวแมว แมวแมวทำลูกไฟแตกเฮง
อ๋อแม่เหมียวทำอะไรนะ
เฮง
ทำโคมไฟแตกเป๊ะ
ทำโคมไฟแตกเอง
แม่
เหมียว
อ่ะน้องยังไงอ่ะ
เหมียว
เชว่านี่ไงที่เชว่าถามแบบนี้ว่าหนูร้องยังไงนี่ไงอีอิ
หนูหนัง โอ้โห
นะ
ว
ปะ
นี่
หนู
ป้าดูอุ้มดูหน่อยแล้ว
หนูหนู
หนูแกสบี้
เยอะแยะเลย
หนูโดนข้างในอ่ะ
นี่ไงร้องแบบนี้ไง ชอบไหมคะ
หนูดำ หนูเข้าไปในกรง
เออหนูเข้าไปในกรงเขาร้องยังไงลูก
หนู
จี้จี้จี้ไง เนี่ยเยอะแยะไหม
ชน
เชว่านับซิมีกี่ตัวเชว่านับก่อน โหเยอะแยะเลยเชว่าดู
เราไปดูข้างนอกป่ะ
เข้าไปในกรง
น่ารักจังอ่ะ ไม่พี่บอมน่ารัก
หนูเป็นแจ้
อันนี้หนูฮิปโป แย่ว่าแพ้น้องเบ
มันไปไหนอ่ะ
ใช่ว่าแพ้ร้องไง เบ <laughs>
จิงโจ้
เชว่าระวังจิงโจ้นะ จิงโจ้สวัสดีค่ะเชว่าน่ะเห็นไหม สวัสดีค่ะ ไม่ใช่แมวน้ำเมียแคส ดึง
แมวน้ำกง
เชว่าแพ้มาหาเชว่าน่ะเบเห็นไหม
ก็ได้ค่ะ
เบ
หมดแล้วไม่มี
ไม่มีอะไรเลยโบเบ โบเบ ร้องใหม่สิลูกเบ
แม่ แฮ่ แม่
ไหนทำไงสิใช่ไหม เบ
ฟันแดงอยู่แกะน้องยังไง
เบหรือเปล่าแพ้เหรอ
แกะ
หรือแพ้ร้องไง
แพะแพะ
แพ้ร้องไงอ่ะ
แพะ
เบ
แกะน้อง แกะน้อง ตาย
ฮะ
ตาย
เหรอ เหมือนหนูเลย
หนูร้องยังไงอ่ะหนู
ดูจิงโจ้จิงโจ้ทำมือสวัสดีครับจิ๊ดจิ๊ดจิ๊ดอ่ะชิว่าทำมือสวัสดีครับหน่อยสวัสดีครับ โอ้ยเขาต่อตัวกันนะ
ตาพักกัน น่าจะ
โอ้เต่ายักษ์ใช่ว่าเต่าอะไรลูก เต่าซูกา อ่ะจับกระดองได้เออ
ไม่ใกล้ข้างหน้าหน่อย
ไม่ใกล้ข้างหน้าลูก
เราร้องยังไงอ่ะ
เต่าร้องไม่ได
ปลาเต่าหลังฟูอายุเย้อะแล้วนะหนู ดีไม่ดีอายุเยอะกว่าพี่
อายุเยอะนะตัวใหญ่มาก
ปลาเต่าหลังฟ
ตาร้องยัง
ู
มาแล้ว
ตัวนี้ก็ชอบ ไปพอละ
ค่ะ
ให้กับข้าวหมู
คาปิบาร่า
ขึ้นบันได